สองข้างเลยนะ ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้อย่างนี้นะครับ มันหนีบลักษณะอย่างนี้เลย สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการติดตั้งหลอดไฟบนฝ้าทีบาร์บนนี้นะครับ ซึ่งผมจะติดตั้งอยู่ตรงกลางๆนี่นะครับ ลักษณะของฝ้าทีบาร์เนี่ย เราจะติดตั้งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหลอดไฟที่ผมซื้อมานะครับ เป็นหลอดยาว ก่อนอื่นเลยนะ เราก็ต้องถอดตัวฝ้าแผ่นนี้กับแผ่นนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เราจะทำตัวยึดไว้บนนี้เพื่อจะยึดหลอดไฟอยู่บนฝ้าทีบาร์เลยนะครับ แล้วก็มาวัดตัวหลอดไฟว่ามันยาวเท่าไหร่นะ ตัวหลอดไฟเนี่ยมันยาวอยู่ที่ 120 เซนนะครับ ทีนี้เรามาดู หลอดไฟมันจะต้องอยู่ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยแผ่นเนี่ย60 เซน เพราะฉะนั้นแผ่นข้างๆเนี่ยจะต้อง 30 เซน แผ่นเนี่ย เลยไปอีก 30 เซนนะครับ 30 เซนก็จะอยู่ตรงกลางของแผ่นนี้พอดีนะครับ เนี่ยหลอดไฟจะวางมาถึงตรงกลางของแผ่นพอดีนะครับ ทีนี้ เราก็ วัดมาเลย กลางแผ่นก็คือ 30 เซนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ผมจะยึดไว้ตรงนี้นะ มีสกรูแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวจับยึดตัวหลอดโคมไฟตัวนี้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวนี้ติดให้มันอยู่บนฝ้าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาหลอดไฟเนี่ย ไปใส่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมรู้แล้วว่า หลอดไฟมันจะมาถึงกึ่งกลางนี้พอดีนะ ผมก็กะว่าจะยึดประมาณอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ วัดเข้าไป 15 เซนนะครับ อีกแผ่นหนึ่งก็ 15 เซนเหมือนกันนะ แล้วเราก็ใช้ดินสอมาร์กไว้ตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้ คือจุดที่เราจะติดตั้งไอ้ตัวยึดตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็ใช้สกรูที่มากับหลอดไฟนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ นี่ยิงประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง มันจะทะลุมาตรงนี้นะครับ ด้านนี้ผมจะเอาแผ่นทีบาร์ของฝ้าทีบาร์ที่มันเสร็จเหลือๆนะ แล้วก็เอามาแนบไว้ตรงนี้ แล้วยิงสกรูมาเพื่อจะยึดกับตัวนี้ด้วยนะครับ ด้านบนมันจะได้แข็งแรงนะครับ นี่นะครับด้านบนนะ ตัวสกรูมันก็จะมายึดกับตัวทีบาร์ตัวนี้นะครับ มันก็จะ ยึดกับแผ่นฝ้าตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาหลอดไฟมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ยิงสกรูยึดแผ่นฝ้าแผ่นที่2นะครับ เสร็จแล้วก็ยกแผ่นฝ้ากลับขึ้นไปติดตั้งเหมือนเดิม นี่นะครับหลังจากที่เราเอาแผ่นฝ้ากลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม ก็จะมีตัวหนีบนะครับนี่ตัวนี้กับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่จะยึดตัวหลอดไฟนะครับ นี่นะครับติดไปได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปดูใกล้ๆนะ ตัวหนีบเนี่ยมันหนีบหลอดไฟไว้สองข้างเลยนะ ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้อย่างนี้นะครับ มันหนีบลักษณะอย่างนี้เลย ก็อย่างนี้เลยนะครับผมก็เจาะรูตรงนี้แล้วก็เอาสายไฟสายดำกับสายแดงเนี่ย ทะลุขึ้นไปข้างบนเลยนะครับเนี่ยมาเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาต่อกับ สายไฟที่สวิตช์ที่ผนังบ้านได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปติดหลอดไฟนะครับ โอเคหลังจากที่เราติดตั้งหลอดไฟเสร็จแล้วนะครับผมก็เปิดคัทเอาท์ออกมาแล้วนะ แล้วเราก็ลองมาเปิดไฟดูนะครับ นี่ไฟมาแล้วนะครับ ปิดนะ โอเคครับก็สำหรับการติดตั้งหลอดไฟหลอดยาวบนฝ้าทีบาร์ก็ประมาณนี้นะครับใครที่กำลังจะติดก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ